เอาแล้วครับผมวันนี้เรากลับมากับเกม naraka กันอีกแล้ว ถามว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่องไหมใช่เราจะมาเปิดกล่องเราจะมีทั้งหมด56 กล่องแล้วเราจะมาเล่นตัวใหม่นะครับผมสำหรับน้องที่ชื่อว่ามันไม่ใช่น้องละมันเป็นพี่แล้วแหละตัวนี้ชื่อว่าจาง
An icy chill spreads.
ชีลิงนะครับผม
I have seen how everything ends.
โคตรเท่เลยดูจางชีลิงของเราแหมเป็นตัว collab นะครับผมแต่ทำไมถึงมันไม่ให้ชุดเหมือนโยโตฮิเมะวะ
Let me.
คือ โยโตฮิเมะนั้นเขาให้ชุดเรามาเลยนะครับผมสำหรับได้มาคือมันจะไม่มีชุดขาวแต่ไอตัวนี้คือแบบมึงไม่คิดที่จะให้กูหน่อยเหรอ มาถึงมันก็ให้ชุดขาวกูมาเลยแทนที่จะนึกว่าให้เอ้ยได้ชุดนี้เลยว่ะเท่เปล่าครับผมเขาให้ซื้อนะ เสียดายว่ะ ไปไหมนะวันนี้เราจะมาซื้อตัวใหม่กันเลยดีกว่า แล้วเราก็ จะมาเล่นกันนะ
To me, the world is a puzzle.
อันนี้คืออะไรบัตรทดลองโอ้แมวเราซื้อเลยนี่ได้มาแล้ว แหม โอเคครับเมื่อกี้เราก็ทำการซื้อตัวใหม่มาแล้วแต่เราค่อยไปเล่นนะเราขอไปเปิดกล่องนี้ก่อนเลยไหม เปิดให้หมดเลยไหม เนี่ยกล่องที่แบบมีกล่องดองกล่องอะไรกล่องใหม่เนี่ยเรามาดูของในกล่องใหม่กันก่อนนะทุกคนกล่องเก่าๆว่าไม่ต้องไปดูแล้ว <laughs> เปิดกันจนหูตาจะแตกก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมไปดูกันนี้กัน อันนี้คือชุดของจางชีหลิงนะตัวใหม่นี่กูเรียกถูกว่าจางชีหลิง นี่แล้วก็หมัดแดงไม่โคตรเท่เลยตัวหมัดดิ อยากได้อาวุธอะ <laughs> ชุดตัวใหม่ไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะ นี่ชุดของใครเนี่ยอันนี้อูเฉินปะ นี่น้องเต่านะตัวใหม่ ใครเป็นเฉิน อันนี้ก็คือน้องตัวนี้ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แต่เป็นตัวโล่อะน้องเต่าอะ <laughs> อันนี้หลิงเย่นะหลิงเย่ น้องไวเปอร์ของเรากระบอง คาตานะทรงผมอยากได้ทรงผมทรงนี้ใช่ใช่ ออกมาก็ดีนะ นี่เอ้ยผมมันด้าว่ะเชี่ยอยากได้ ผมมันด้ามานะ เนี่ยอย่างน้อยออกทองมาอะไรก็ได้ที่เป็นผมมันด้าต้องการแค่นี้แหละ ไปเปิดกล่องเก่าๆนะสำหรับกล่องใหม่ค่อยกลับมาเปิดนะครับทุกคน ถึงแม้ว่าการันตีไอ้พวกนี้มันจะยังอยู่เถอะแต่ไม่ได้หรอกอาวุธแดงอะไม่สุ่มกันเป็นหมื่นอะทุกคนไปเปิดกล่องแดงโง่ๆนี่ก่อนนะครับผม ข้ามเลยไหมเปิดแค่กล่องเดียวอะ เนี่ยว่าแล้วมันต้องได้อย่างนี้ แล้วก็10 อัน อย่างน้อยนะทองก็มาก็ดีนะทุกคน โอ้ยม่วงว่ะ ปั๊บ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 ม่วงอันสุดท้ายคือทองหรือเปล่าม่วงเฮ้ย มึงมาปั๊มใส่ใหม่เล่นอ่ะ กล่องนี้เรามี6นะแล้วก็กล่องเก่าๆก็ดองๆกันมาเปิดให้หมดเลยนะแบบล้างสต็อกปั๊บ 1 2 3 4ปืนใหญ่5อะไรก็ไม่รู้6ปั๊บ คาตานะเขียวไอ้นี่สวยอยู่นะเอาแล้วเปิด10 กล่องรวดปั๊บ ไม่ต้องไปหวังหรอกของแดงอะทุกคนมันมาก็มาของนี้มันไม่มีการันตีแล้วนะ โอกาส 3% ใครมันจะไม่ได้วะนี่ม่วงเหมือนเดิมเลยข้ามเลย เรามาเพื่อลุ้นกล่องใหม่นะอันนี้กล่องโยโตเหรอเอ้ยเราเปิดกล่องนี้ก่อนกล่องที่มันไม่มีการันตีนะทุกคนไป ปั๊บ ตามไม้ปั๊บ ปืนใหญ่อีกแล้วเหลือ10กล่องก็เปิดไปทีเดียวเลย แต่กล่องนี้ผมว่าอยากได้ skin หนึ่งเย่มากเลยนะอุ้ยม่วงมา2อันว่ะอย่างนี้ต้องมีทองแล้วไหม ทองต้องมาแล้วไหมทองมาทองมาทองมาเหี้ยแม่งม่วงอีกแล้วมึงให้ทองกูบ้างเถอะขอร้องไอ้น้อง เฮ้ยเอฟเฟกต์คิวอ๋อมีแล้ว โอ้โหใส่ใหม่ 38,000นะ ไปเปิดกล่องเกลือก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ได้มาไงก็ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้ จัดไป
Hello there.
เฮ้ยทองไอ้เหี้ย อะไรกันมันคือ โอ้ my god โอ้ถึงจะเปิดแค่2ครั้งแต่ของทองออกมาก็ดีใจไหมก็ดีใจอยู่นะแต่ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะไอ้ข้างหลังของไอ้ตัวเนี้ย เอาไม่เป็นไรไป กล่องนี้กล่องของซีซั่นที่แล้วนะทุกคนเปิดเลย ทองมา เป็นไงม่วงวะการันตีม่วงอีกแล้วโอ้โหซ้ำซะด้วยทุกคน นี่กล่องนี้กล่องมีดอยากได้มีดที่สุด ทุกคนเห็นมีดไหมมีดเนี่ยอันเนี้ยอย่างน้อยเราก็มีลุ้นไหมอะไป ปั๊บม่วงอีกแล้วม่วงกดข้ามเลย เทียนไห้เอ้ยเรามีแค่3กล่องกันตกใจ ปั๊บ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 ม่วงอีกแล้วแม่งเอ้ยกล่องสุดท้ายนะขอทองก็ได้เอาทองมา ทอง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 ม่วงขี้ <laughs> ข้ามเลย รีบจัดอยากเปิดกล่องใหม่แล้วเพราะว่าไอ้ ของแดงที่มันเป็นรถยนต์ดาวเหลือ10ชิ้นแล้วทุกคน ถึงแม้ว่า12กล่องมันก็มีลุ้นบอกว่าไปเปิดกล่องเดียวกัน ปั๊บม่วงอีกแล้วทำไมวะ โอ้โห skin พัดแม่ ทอง ทอง ม่วง อ่ะทุกคนอย่างน้อย10กล่องเนี่ยของทองออกแน่เชื่อไหมมันคงไม่ม่วงให้ผมหมดหรอก ทุกคนมั่นใจในตัวผมทองต้องมาผมของวันด้า ผมวันด้า เฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะ เอ้ยค้างเมื่อกี้ค้างจริง หรือว่าแม่งให้ม่วงกูหมดวะหรือว่ามันฟังผมว่าเป็น หัวมันไอ้เหี้ยทองมาจริงปั๊บปั๊บทอง2อันไอ้เหี้ยสวย โอ้แม่งเอ้ยอีกอันขอเป็นหัวมันได้ไหมพ่อมึงซ้ำไอ้เหี้ยโอ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นตัวใหม่กันเลยนะทุกคน ไม่ต้องรอช้ากดเลย
5 minutes later.
มาครับมาครับมาครับเจอห้องแล้ว ลุยกันเลยทุกคน มาแล้วผมไม่ได้เช็คด้วยนะว่าจุดนี้มีคนเกิดหรือเปล่าอ่ะเป็นโซนทองนะ เกิดก็มาดิวะ skill ทำอะไรได้ผมอยากรู้มากเลย พุ่งเข้าไปอย่างงี้ปะปั๊บแล้วก็
Wait.
อ๋อถ้าเกิดโดนคนจะกด Q ได้ครั้งหนึ่งเหรอ ต้องลองดูนะทุกคน อ๋อ skin อาวุธไม่ได้ใส่มาหรอ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
Nice stuff.
5 minutes later.
โอ้แล้วโซนทองไม่มีคนอย่างเงียบเหงา เฮ้ยเฮ้ยเอาเพิ่งบอกว่าเงียบเหงาเมื่อกี้
Here they come.
ว่าตัวนี้แม่งน่าจะเป็น bot นะแต่อย่างน้อยเราก็มาลอง skill ใหม่กันเลยปั๊บ เอ้าเฮ้ย ไม่ ถึงมึงจะเป็น bot ก็เถอะ ไม่ไง แรงขึ้นจริงเปล่าขอดูหน่อยพุ่งเข้าไปกระแทก อ๋อ คือแบบโดนแน่ๆหรอ ไปเราฆ่าบอทตัวนี้กันดีกว่าทุกคน เล่นกับมันมาเยอะแล้ว
Shouldn't have come here. Well-kept armor can save them.
โอ้ยกล่องม่วงเนี่ย มา เจอมึงละ ฉันรู้นะว่านายเป็นบอทอะแต่ถึงอย่างนั้นน่ะ ฉันก็ยังจะฆ่านายอยู่ดีอะ เฮ้ยเฮีย What the fuck bro ไม่ไง อ๋อ skill นี้เหรอมันต้องพุ่งให้โดนใช่ไหม วาย อุ้ยงั้นเรามากด ulti กันเลยดีกว่า อุ้ยเชี่ยโคตรเท่เลย เราต้องทำไงอ่ะ เอาวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บ
You will die all the same.
อุ้ยเฮีย แต่ถึงมันจะเท่นะแต่มันเสียเลือดนะครับ
Tired of
โอ้เอ้ยแต่ เรากด
Leave it to me.
ulti แล้วเราเสียเลือดเหรอ อันนี้คือผมไม่ได้ ดูมานะว่ามันเสียเลือดยังไงอะ
Stay on guard.
ชิบหายละ ไม่รู้เรื่องอย่างนี้แล้วเราจะไปเล่นชนะไหมเนี่ย เอางี้นะทุกคนถ้าเกิดไม่มีคนอย่างเงี้ยผมว่าคงจะต้องเป็นสิ่งนี้แล้วแหละ กดปาบมา ทีนี้เขาก็จะ spawn bot spawn คน spawn มาหมดอะมาให้เราตี มันต้องมีมาสักตัวดิวะรับ quest แดงอย่างเงี้ย วงบีบให้เราไปอีกแล้ว
5 minutes later.
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดยอดฮิตที่คนมันจะอยู่แล้วมันหายไปไหนกันหมดวะ มอมอ้าวแล้ว ไอตัวนี้แม่งไม่รู้บอทหรือคนวะแต่เราเจอแล้วข้างบนสองตัวข้างบนหัวเราตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Here they come.
ว้าวว้าว พุ่งเลยอ๊อฟเอาไปโดน
Watch out.
โอ้ยมาเยอะมากเลยนะ เฮ้ย what the hell
You are too slow.
เออโดน parry ไปเนาะไอ้เหี้ยไป
Watch out. My
มา
knows no mercy. You will die alone.
ผมอยากรู้มันเสียเลือดยังไงอะ สมมติว่าตอนที่เราพุ่งไปมันจะเสียเลือดหรอ
Watch out.
ไอ้ชิ้นนั้นแปลงร่างวัตยุ หายแล้วไงคนสวยแล้ว
The time is not.
สวยแน่ สวยแน่ถ้าผมไม่หนีตอนนี้ผมสวยแน่ตายได้แน่ ไปแล้วครับผมขอตัวก่อนนะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปล่อยกูเถอะฮึบฮึบ
Watch out. You shouldn't.
โอ้โห ครับผม
I made a promise to shoulder my responsibilities.
และนี่ก็เป็นวิทยาทานของการเล่นตัวละครแล้วไม่ได้อ่าน skill นะ <laughs> ดูข้อมูล skill ตัวละครก่อนแล้วเราจะเล่นเป็นนะครับผมสำหรับเมื่อกี้คือแบบ การที่เรา dash เราจะเสียเลือดเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ มันเสียทั้งสองท่าเลยไหมอ่ะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นยากพอสมควรนะเรากด ulti นะไม่ได้หมายความว่าเราจะ ฟันเล่นได้ตลอดนะเพราะว่าเราเสียเลือดเราคือไอ้เมื่อกี้ แม่งแปลงร่างเป็นนักรบดินเผาแล้วกูจะสู้ยังไงวะ <laughs> แล้ว quest แดงทำให้เรามาเติร์ดกันเยอะมากเลยเราไม่สามารถหนีได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบกันไปก่อนสำหรับ น้องจังชีหลิงแม่งหล่อจริงๆเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับมันโคตรเท่เลยตัวใหม่เนี่ยไปแล้ว